สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้เราอยู่กันที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ที่ในวันงานนั้นจะมีเด็กนับล้านมารวมตัวกันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมครับ และหากจะพูดถึงโครงการที่ช่วยเพิ่มพูนคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชน ก็ต้องพูดถึงโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกนี่แหละครับ ซึ่งดำเนินการมาถึงครั้งที่ 9 แล้ว จะมีความน่าสนใจอย่างไรก่อนอื่นไปรับชมภาพบรรยากาศของปีที่ผ่านมาก่อนครับ
ในวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 แทบทุกพื้นที่ในวัดพระธรรมกาย เต็มไปด้วยเพื่อนๆเด็กดีวิสตาร์ที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ มาร่วมมหกรรมการเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกันอย่างคึกคัก
วีสตาร์โรงเรียนบ้านสางแป้นมาเราเด้อ
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้ที่หนูมาวีสตาร์และเพื่อนๆก็ดีใจมากเลยค่ะ
พวกเราเด็กดีวีสตาร์โรงเรียนนิคมพัฒนาภาคใต้2จังหวัดสตูลมาถึงแล้วค่ะ เย้
งานวันรวมพลังเด็กดีวิสตาร์ในปีนี้ เพื่อนๆทุกคนพกความตั้งใจมากันอย่างเต็มที่ค่ะ พวกเราฝึกซ้อมทั้งระบบหมู่และความดีสากลเตรียมใจใสๆและรอยยิ้มสวยๆ ไว้ส่งให้พี่ๆวีไกด์วีเก๋าวีเก๋และทุกๆวีที่ยกขบวนมาต้อนรับเด็กดีวีสตาร์อย่างพวกหนูกันอย่างอบอุ่นค่ะ แม้เพื่อนๆหลายคนจะเคยมาร่วมงานนี้กันแล้ว แต่ก็ยังอดตื่นตาตื่นใจไม่ได้ เพราะในปีนี้มีทั้งฐานกิจกรรมที่น่าสนใจ ภาพยนตร์สามมิติ และนิทรรศการที่น่าตื่นตาตื่นใจ รอให้พวกหนูเข้าไปสัมผัส พวกหนูจึงแบ่งกลุ่มกันไปร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อเอาความรู้ที่ได้กลับมาแบ่งปันกันทีหลังค่ะ ใน Activity Complex ฐานกิจกรรมความดีสากล ก็มีพี่ๆวีเชียร์มาสอนเรื่องราวดีๆกับพวกหนูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความดีสากล 5 และการพัฒนาตนเองจากฐานกิจกรรม 5 ห้องชีวิต ฐานกิจกรรมทางศาสนาที่สอนให้พวกหนูสามารถเป็นผู้นำกิจกรรมตักบาตรถวายสังฆทานและปล่อยปลาได้เมื่อกลับไปที่โรงเรียนค่ะ หรือกิจกรรมผู้นำดาวแห่งความดีที่พวกหนูจะได้ทบทวนความรู้และพัฒนาตนเองเพื่อการทำหน้าที่ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกอย่างเต็มตัวค่ะ ซึ่งหลังจากร่วมกิจกรรมในแต่ละฐานแล้ว ก็ยังมีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดี ก็รอมอบขนมอร่อยๆ และของขวัญมากมาย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีให้พวกหนูค่ะ นอกจากฐานกิจกรรม เพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นตัวแทนไปเรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิต จากนิทรรศการความจริงหลังความตาย ที่จัดแสดงไว้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจค่ะ นอกจากนิทรรศการแล้ว ภาพยนตร์3มิติ เรื่อง ICU 7 วันหลังความตาย พวกหนูก็ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะมีทั้งความน่าตื่นเต้น น่ากลัว และน่าทึ่ง พวกหนูเห็นแล้วไม่อยากทำความชั่วเลยค่ะ ส่วนคุณครูของหนูก็เข้ารับฟังพระธรรมเทศนาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาจารย์ในห้องสัมมนาเทิดพระคุณครูค่ะ ช่วงบ่ายเป็นเวลาที่เด็กดีวีสตาร์ทุกคนเข้าร่วมการประเมินมาตรฐานทางศีลธรรม ที่มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และฟังพระธรรมเทศนาสรุปสาระสำคัญของการมาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ หลังจากสอบเสร็จ พวกเราทั้งหมดก็จะได้ไปแสดงพลังของเยาวชนชาวพุทธรุ่นใหม่ กันที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ
และสำหรับแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเปลี่ยนโลกกับเราในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์กิติศักดิ์สกวโร กรรมการบริหารโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับพระอาจารย์ครับทราบมาว่าอีกไม่กี่วันครับจะมีงานวันประถมนิเทศโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกครับไม่ทราบว่ามีกระแสตอบรับแล้วก็กิจกรรมในวันงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
สำหรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกในครั้งที่ 9ปีพุทธศักราช
ครับผม
2557 ในปีนี้เนี่ย ก็จะจัดงานปฐมนิเทศโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกหรือเด็กดีวีสตาร์ขึ้นในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน
ครับ
ที่จะถึงนี้ แต่ว่ากระแสการตอบรับจากผู้บริหารและคณะครูอาจารย์จากทั่วประเทศ
ครับ
ทั้งทุกๆภาคเลย ก็ตอบรับกันมากว่า 6,000 ท่านที่จะ
6,000 เลยนะครับ
มาร่วมงานในวันนั้น
ครับผม
แล้วก็ในสำหรับในวันนั้นก็จะมีกิจกรรมอันสำคัญ ด้วยกันหลักๆก็จะอยู่บนสภาธรรมกายสากล ในห้องแก้วสารพัดนึกซึ่ง ในช่วงสายก็จะเป็นช่วงที่กลุ่มผู้บริหารและคณะครูจะได้รับทราบนโยบาย
ครับ
และก็การใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ของโครงการเด็กดีวีสตาร์ในปีนี้ หลังจากนั้น ก็จะมีเวทีเสวนา
ครับ
เราจะได้รับทราบ ผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียน ที่ทำโครงการได้ประสบความสำเร็จ
อืม
และจะได้ถอดบทเรียนนี้นำกลับไปใช้กับ
อืม
โรงเรียนต่างๆ ที่จะเข้าร่วมโครงการในปีนี้
สำหรับในงานปฐมนิเทศครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้เมตตามามอบรางวัลให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับไม่ทราบว่าเป็นรางวัลอะไรครับ
รางวัลคุณภาพฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ครับ
V-Star Quality Award ประจำปีการศึกษา 2556 ในวันนั้นก็จะมีรางวัลหลายประเภทด้วยกัน
ครับ
จะมีรางวัลที่เป็นประเภทสุดยอดต้นแบบ
อืมโรงเรียนที่เป็นต้นแบบ
เป็นโรงเรียนสุดยอดต้นแบบที่
ครับ
ดีในทุกๆด้าน และก็โรงเรียนพัฒนาสู่ความเป็นต้นแบบ
ครับ
ซึ่งแบ่งออกเป็นด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการทำกิจวัตร10 ประการ
อืม
และก็
ครับ
ผนวกกับบูรณาการใน 5 ห้องชีวิต อีกหนึ่งรางวัลก็จะเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับการสานเครือข่าย
อ๋อ
บ้านวัดโรงเรียนให้เข้มแข็ง
ครับอืม
แล้วก็รางวัลที่
ครับ
เรียกว่า The Best V-Star Club
ครับ
กว่า 90 กว่าโรงเรียนในปีนี้ที่จะได้รับรางวัลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว
ครับผม
หลังจากนั้นท่านก็จะได้ให้โอวาทหลักการแนวทางในการดำเนินโครงการ หลักการในการพัฒนานิสัยผู้เรียน
ครับ
แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาในการจะพัฒนาผู้เรียนอย่างไร
อืม
แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ห้อง SPD ใต้สภาธรรมกายสากล
ครับ
ที่เป็นเหล่าแกนนำเด็กดีวีสตาร์
อือฮึ
ก็จะมาร่วมสัมมนาในการเปิดตัวตั้งชมรม V-Star Club
ครับ
ชุดนี้ก็จะเป็นแกนนำที่เป็นคณะกรรมการชมรม ก็จะมารับสื่อและก็แนวทางในการทำระดับชมรมด้วยกัน ซึ่งก็เป็นอีก
อืม
ส่วนหนึ่ง
แล้วพระอาจารย์ครับจุดเด่นที่จะทำให้โรงเรียนทั่วประเทศนะครับสนใจแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ กับโรงเรียนเองเนี่ยครับคืออะไรครับ
ในส่วนของตัวของคุณครูเองก็ตาม หรือตัวของเด็กเองก็ตามที่ทำโครงการนี้พบว่าผลเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นจากโครงการเนี่ยมันชัดเจนในตัวของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเด็ก จากที่ไม่เคยตื่นนอนแล้วเก็บที่นอนนี่นะก็ตื่นนอนแต่เช้าแล้วก็เก็บที่นอนทันทีได้รักษาศีลห้าเป็นที่รักของครูพ่อแม่ผู้ปกครอง
อืม ครับ ครับ
นะเป็นต้นแบบที่ดีนั่นเอง
ครับทราบมาว่าในส่วนของการอบรมที่เราใช้สื่อนวัตกรรมเนี่ยชื่อว่า 3 2 1 เนี่ยครับมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนามา จุดเด่นตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับที่มีความพิเศษตรงนี้ครับ
ต้องบอกว่าตัวของหลักสูตรเองก็ตามเนี่ยมันสอดคล้องและตอบรับกับ
ครับผม
เรื่องของพัฒนาสมรรถนะสำคัญ
อืม
และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน
ครับ
ตรงตามกระบวนการในกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวง ครับผม
และพร้อมนั้นก็เป็นการสอดรับกับการปฏิรูปการศึกษา
โอ้โฮครับ
ในทศวรรษที่ 21 ที่จะถึงนี้ด้วย
อือฮึ
ส่วนในห้องเรียนก็มีกิจกรรมการเรียนรู้ความรู้ในพระพุทธศาสนาเช่นพุทธประวัติ
อืม ครับ ครับผม
วันสำคัญต่างๆหรือเรียนรู้เรื่องของ5ห้องชีวิตผ่านภาคทฤษฎีในห้องเรียนนอกห้องเรียนเนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม
อืม อือฮึ ครับผม
ซึ่งปีนี้เราก็ปรับรูปแบบให้เป็นกลุ่มย่อยๆเขาเรียกว่าระบบหมู่
ครับผม
มีหัวหน้าหมู่มีรองหัวหน้าหมู่แล้วก็สมาชิกในหมู่ที่จะต้องทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่มย่อย
ครับ ครับ
หมู่ละ9คนนั้นหัวหน้าหมู่ใน1ทีม45คนก็จะมีหัวหน้าหมู่1คน
ครับผม
ที่คอยทำหน้าที่แทนคุณครูผู้ประสานงาน
อืมครับ
เขาจะรู้จากบทบาทหน้าที่ของเขาแล้วก็มีการประชุมกลุ่มมีการสรุปข้อคิดที่ได้แต่ละครั้งเป็นกลุ่มนั้นเขาจะถูกการฝึกการทำงานเป็นทีมกิจกรรมพัฒนาวัดกิจกรรมกระเช้าผลไม้เป็นต้นจะถูกจัดรูปแบบเป็นระบบหมู่
ครับผม ครับ อืม
พร้อมกันนั้นในปีนี้ก็จะผนวกในเรื่องของการฝึกระเบียบแถวที่เรียกว่า marching ความดี
อืม Marching ครับ
เด็กก็จะสนุกนี่ก็จะทำให้การรวมกลุ่มรวมแถวความมีระเบียบของ V-Star ก็จะได้ถูกถ่ายทอดออกมาในตอนที่เขาได้ไปทำกิจกรรมในชุมชนในโรงเรียนของเขาก็ดี
อืม
หรือแม้แต่ในวันที่เขาจะได้มารวมพลังเด็กดี V-Star ก็ดีเนี่ยเขาจะได้แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงความมีระเบียบความมีวินัยของ V-Star นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีการเรียนรู้ในเรื่องของความดีสากลจะมี5ประการนี้เอาไว้ในส่วนของภารกิจประจำสัปดาห์ที่เขาจะต้องทำความดีสากลใน5ห้องชีวิตของเขา
ครับ แล้วเรา ครับ
ในชีวิตประจำวันผนวกไปอยู่ตรงนั้น
ได้ทราบมาว่าครั้งนี้เนี่ยคือครั้งที่9แล้วก็มีสิ่งที่แตกต่างไปแล้วก็มีความพิเศษนะครับไม่ทราบว่าความพิเศษและสิ่งที่แตกต่างกว่าทุกปีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ที่กล่าวมานี้ก็คือตัวของหลักสูตรก็จะถูกให้เขาฝึกอย่างนี้ในภาคเรียนที่ 1ตัวเขาจะได้ฝึกการทำความดีในส่วนตัวของเขาแล้วก็ได้ลงไปทำกิจกรรมที่จะได้ทำงานเป็นทีมเทอมที่2เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาจะได้เตรียมตัวจะได้มาร่วม
อืม ครับ ครับ
วันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ครั้งที่9ที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้เนี่ย
ครับ ครับแล้วก็ที่นี่เองก็จะเป็นพื้นที่ที่จะ
ก็ ที่นี่จะเป็นที่
รวมเด็กดีนับล้าน
ใช่
ครับ
มาร่วมงานซึ่งในวันนั้นก็จะมีกิจกรรมมากมาย
ครับ
รวมทั้งได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในนิทรรศการทางพระพุทธศาสนาที่ต้องบอกว่าทันสมัยและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหลังจากบรรลุพลังแล้วหลักสูตรปีนี้ไม่ได้จบแค่นั้น
ครับ
จะมีการต่อหลักสูตรการทำความดีของเขาไปถึงในต้นปีถัดไปจนจบปีการศึกษาคือปิดเทอมภาคเรียนที่2แล้วเนี่ย
ครับ
ตัวของเด็กดีวีสตาร์ที่เป็นผู้ชาย
ครับผม
ก็จะได้มีโอกาสในการมาบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนากันในชุมชนของตัวเองนั่นเองแล้วก็เด็กผู้หญิงเด็กนักเรียนผู้หญิงก็จะได้มาโครงการเยาวสตรีที่จะมาสนับสนุน
อืม อืม ครับ มัน
งานบวช
มาเป็นผู้จัด
ของเพื่อนนักเรียนผู้ชายมาเป็นผู้จัดอย่างนี้เป็นต้น
ครับ มีส่วนร่วมกันทั้งชายหญิงเลย
ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ครบวงจรเลยตั้งแต่เปิดเทอมแรกเทอมที่2จนปิดเทอมไม่ได้ปิดเทอมแล้วไปเที่ยวเล่นสงกรานต์ทุกปกติทั่วไปแล้วแต่เราจะมีการเรียนรู้
อืม ครับ ครับ
อย่างตลอด
พระอาจารย์ครับถ้าโครงการเนี่ยในวันที่ 21 มิถุนายนจะเริ่มปฐมนิเทศแล้วเนี่ยครับ คุณครูโรงเรียนผู้อำนวยการหรือว่าผู้นำบุญที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับต้องการที่จะมีส่วนร่วมกับโครงการสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับ
ก็คงต้องฝากไปถึงโรงเรียนทุกๆโรงเรียนที่ได้รับชมรายการอยู่หรือแม้แต่คณะครูผู้บริหารที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ขอเรียนเชิญได้มา
ครับ
ร่วมกิจกรรมงานปฐมนิเทศวันที่ 21 มิถุนายนนี้กันทุกโรงเรียนเพราะเป็นจุดที่สำคัญที่เราจะได้รับทราบภาพรวมนโยบายทั้งหมดเลย
ครับ
ก็ขอให้มาซึ่งสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามก็ขอให้มาวันนั้นจัดแน่นอน
ครับจัดแน่นอนนะครับ
จัดงานวันที่ 21 แน่นอนสำหรับ ผู้บริหารและคุณครูที่เข้าร่วมโครงการแล้วถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตร
ครับ
แม้แต่ผู้นำบุญเองก็ตามหรือเรากัลยาณมิตรของทางวัดเองก็ตามหรือเพื่อนที่เรารู้จักไปชวนมาได้เลยเราเห็นประโยชน์และคุณค่าแห่งการเข้าร่วมโครงการนี้ซึ่งเราทำมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดีศรีตำบลโรงเรียนในฝัน
ครับ ครับ
โรงเรียนมาตรฐานสากลโรงเรียน World Class
ครับผม
หรือโรงเรียนทั่วไปที่เรารู้จักเราสามารถเชิญชวนได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะครับ
แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไร
ครับ
หรือมี เราอยากติดตามข่าวสารของโครงการเนี่ยเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของโครงการได้คือ
ครับผม ครับ
www.vstarproject.com
vstarproject.com
นอกจากติดตามข่าวสารในเว็บไซต์ V-Star Project แล้วเราก็สามารถคุยกับผู้ประสานงานของ V-Star ได้นอกเหนือจากนั้นยังมีตัวของครูอาสาในพื้นที่ด้วยแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดตรงนั้นได้ส่วนถ้าโรงเรียนไหนอันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าด้วยก็ยังไม่ปิดรับสมัคร
ครับ ครับ อืม ยังไม่ปิดนะครับช่วงนี้
ยังรับสมัครอยู่แล้วในปีนี้ในตัวของโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าก็มีการพัฒนาการของเรื่องจากเดิมที่มีมงคลชีวิต38ประการอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของความดีสากลกฎแห่งกรรม พุทธประวัติอะไรต่างๆนี้เข้าไปด้วยแล้วก็ข้อสอบก็จะถูกปรับให้เป็นมาตรฐานมากขึ้น
ครับผม อืม ครับ
กระบวนการสอบคัดเลือกปีนี้ก็จะทำให้คุณครูเบาแรงมากขึ้นสำหรับโรงเรียนที่พร้อมในเรื่องของ
อืม
ICT คือมีเรื่องของการเรียนคอมพิวเตอร์
ครับ
เรียนรู้เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตนี้ซึ่งก็พร้อมอยู่แล้วเนี่ยเราก็จัดระบบของการสอบทางก้าวหน้าเป็นระบบออนไลน์เพื่อ support แล้วก็เป็นการลดภาระครูที่จะต้องจัดสอบอยู่แล้วโดยปกติต้องเข้าห้องสอบ
คุณครู ครับ
ต้องมีกระดาษคำตอบกระดาษคำถามถูกต้องไหม
ครับ
ครั้งนี้จึงได้ปรับว่าเขาสามารถจะเข้าไปสอบตรงที่ไหนที่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถเข้าไปสอบได้
ครับ ไปสอบได้เลย
โดยเราจะมีรหัสเป็น password login ที่สามารถเข้าไป
อ๋อ ครับผม
สอบ ได้
ครับ
โดยระบบมาตรฐานข้อสอบเดียวกัน
ครับพระอาจารย์ครับในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ได้เมตตาให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกครั้งที่9นี้ครับกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการครับ และต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนทุกองค์กรครับที่มีส่วนร่วมสนับสนุนโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่มาร่วมสร้างเยาวชนไทยของเราให้เป็นเยาวชนที่โลกต้องการสำหรับวันนี้ผมกับช่วงคิดใหญ่เปลี่ยนโลกต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
พี่ใบตองครับคือมีเพื่อนผมก็ถามว่าเราเกิดมาทำไมเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไรคือเพื่อนผมถามแต่ผมไม่สามารถตอบได้ครับ
อ๋อ ง่ายมากเลยค่ะน้องอั๋นสำหรับคำตอบนี้นะคะ เราสามารถไปค้นพบได้กับโครงการอบรมธรรมทายาทค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดรับสมัครเป็นรอบที่ 2 แล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับวิชา ที่ทรงคุณค่าและถ่ายทอดมาเป็นเวลายาวนานกว่า 2,600 ปีครับเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คนเป็นยอดคนได้ที่มีความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงนั่นก็คือวิชาชีวิตครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วิชาชีวิตที่มีสอนแค่ในโครงการอบรมธรรมทายาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ รายการคิดใหญ่ใจดีหมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ตะวันจะสาดแสงให้เธอตลอดไป สู้ไปอย่างใจหวังดวงดาวยังส่องแสงให้เธอไม่อับจนหนทาง และตรงนี้ก็ฉันอีกคน ที่จะทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างขอเป็นกำลังใจ อยากให้เธอรู้ยังมีสายตามากมาย เฝ้าดูดาวดวงใหม่เกิดขึ้นมา ก็อาจจะพบทั้งร้ายและดี ก็อาจต้องมีทั้งยิ้มและน้ำตา แค่เพียงเธอยังมีศรัทธาไม่ยอมหวั่นไหว ตะวันจะสาดแสงให้เธอตลอดไป สู้ไปอย่างใจหวังดวงดาวยังส่องแสงให้เธอไม่อับจนหนทาง และตรงนี้ก็ฉันอีกคน ที่จะทำเพื่อเธอได้ทุกอย่างขอเป็นกำลังใจ